ครับผมสวัสดีครับครับอยู่กับเรานะครับช่องช้างแห่งานทีมงานหนุ่มเสกครับวันนี้ก็ถือว่า เป็นวันสำคัญอีกหนึ่งอีกวันหนึ่งนะครับก็คือวันที่สิบสองสิงหานะครับเป็นวันแม่แห่งชาติครับผม ก็วันนี้ก็ได้มา กราบนะก็จะมากราบขอพรนะครับจาก บุปการีนะครับก็คือพ่อแม่เนาะ นะครับฉะนั้นก็นะครับท่านใดที่ยังไม่ได้ทำก็รีบไปทำนะครับ เพราะว่าอย่ามัวแต่อายเนาะอายไม่ได้นะครับยังไงก็ ต้องกราบเป็นการขอขมาขอพรท่านนะครับเพราะว่า ท่านเป็นผู้ดูแลเลี้ยงดูเรามาตั้งแต่ ยังแบเบาะนะครับมีอะไรพอที่จะตอบแทนบุญคุณท่านได้นะครับก็ รีบทำนะครับ บางคนก็อยากจะทำอยู่แต่ก็อายเนาะสมัยทุกวันนี้ มันก็มีหลายรูปแบบนะครับเราอย่าไปอายนะครับ สิ่งไหนที่ว่าดีนะครับที่มีโอกาสแล้วก็รีบทำนะครับอย่ารอวัน อย่าอ่าผัดวันประกันพรุ่งนะครับอืมนะครับ นั้นวันนี้ก็จะมากราบขอพรนะครับ คุณแม่นะครับคุณพ่อนะครับ มารดาบิดานะครับ อ่ะตอนนี้ก็เริ่มเลยนะครับเริ่มเลย อ่ะ
โอ้ตะโกนรุนกับปืนประกอบบอกไปปกติ
คือรักคุณยายนี่
ตะโกนรุนนี่สิเบมัดนะจะโดนแอมไป
นี่ให้น้องก็เตรียมมาเลย เวลานี้เธอบัตรรับจ้าง
เอาพาให้หน่อยพาให้หน่อยนะ พาให้หน่อยนะ
เฮ้โอ้มาเนาะ
ไปเป็นคู่ชกให้หน่อย ไปเป็นคู่ชกให้คู่ไว้ก็ได้คู่ดี
ช่วยช่วยช่วยได้สิเนโน มันไล่ไกลได้สิ
ฮะ ตัวไหนตัวเล็กไหน
ตัวดำฮะ
อ่า
อ่าอะไร
อามามาให้โอ้ยนี่ปูนั่งตัวนี้ก็ได้หรอก เออระบวยมาสักกระลองดูไหม
ไอ้พวกกวนช่วยตัว
เออ
ก็ตีอะไรกู
โอเคครับ
ผมใส่
เอาอะไร มุดมุดดูกับมุดอบู
ก็ ก็
น้องแรก
กล้วยนะ ดูดูเนาะ
น้องสงบละเออ
ดูขนมปลา
ใหญ่ นี่ ลอยกัน
เออ
แม่เอ
เออดูเพียนในแพ้มุดก็น้องดูติดดูเลย ไปดูละ เอาปืนไปไปออกแก้เชือก
กันเลยกันเพื่อเครื่อง
เออ
มุดดูบุญเคยไปดุงนะ สองสามสี่เดือนแล้วผมเป็นบ่
เออเปียเจียงหัว
การดูใส่
อาเจ้าหอยกับบักใส่เลยแล้วเนาะไปใส่แล้ว
ใส่ใส่ไปเรื่อยเรื่อย
แล้วก็ไปใส่ป้อนใส่หมดเลยแล้ว
เออใส่ก่อน
โจโจ
มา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  เข้ามาเป้ มาเนี่ย
มุดดูดูดาดังเวทนะ
ลูกหลานเหลือน้อยหน่อยนะครับ
เลอะเลอะเลอะ
เฮ้โอ๊ย
สาธุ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 เด้
ไม่ยอมไปมี
เพราะว่าตอนนี้ลูกหลานก็ไปต่างถิ่นไปต่างจังหวัดไปทำมาหารับประทานกันไม่มีคนอยู่
อเออ เด้ อ
<laughs> นะ คุณโต๊ะเนาะ
โอ้ นั่งไม่ลงเด้
อ่ะสาธุสาธุสาธุเด้อเนี่ยตั้งนะโมพรหมโนเด้อสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
อเจ้าค่ะ อ่ะนั่งดีๆเนี่ย
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุเด้อเนี่ยขออัญเชิญเทพเจ้าเหล่าเทวดาทั้งสิบหกชั้นฟ้าทั้งสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาล จงมาอำนวยอวยชัยอำนวยอวยพรเด้อวันนี้ก็เป็นวันสำคัญเนาะเป็นวันแม่ นะครับฉะนั้นก็พรใดที่เลิศพรใดที่ประเสริฐจงมาบังเกิดกับคุณแม่คุณพ่อนะครับให้คุณแม่อายุมั่นขวัญยืนให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะครับ พอเหินเดินอากาศได้ตอนนี้ก็ตอนนี้เดินได้ยังสะดวกสบายเนาะ ครับยังไงก็ <coughs> บางทีลูกหลานจะได้ได้ประมาทพลาดพลั้งฉะนั้นลูกหลานจะขออโหสิอโหสิกรรมเด้อกับคุณพ่อกับคุณแม่ที่ลูกหลานได้ประมาทพลาดพลั้งด้วยกายก็ดีด้วยใจก็ดีด้วยวาจาก็ดี ตั้งใจก็ดีไม่ได้ตั้งใจก็ดีต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดีขอให้แม่อโหสิกรรม ยกโทษให้ลูกให้หลานตั้งแต่บัดนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุเด้อนี่
เด้อ ตรงแรงตรงตรงตรงเจ้า ตรงเวียนจับกันเด้อก่อนเจ้ามาติดมามา ตำเราก็มาโมเออ เออคนคนนี้ก็เคยเคยอยู่ได้ของเจ้า โอ้ยจากเดินจาก เราไม่จะ น้องเสือเดินจาก ตาตัว
ไม่ได้นะโกงหายแล้ว
บ้านเรา
โกงหายแล้ว
ไอ้ เป็นบ้านเราเนี่ย
เป็นปัญหา
แม่มือไปตาเจ้านี่ไปติดต่อโกรธไหมแต่แม่ เดิน ตรงตาปันเจ้าเด้อ คนเล็กคนเจ้าเจ้าเป็นเป็นเจ้า
สาธุสาธุ พรที่เลิศพรที่ประเสริฐลูกหลานน้อมกราบพรจาก บุปการีมารดาบิดานะครับขอให้
โอ้ยใจเธอ
ยาเราคนใจเด้
เลยเนี่ยตามดาวนี่
อ นากันนองมีมีกดไว้จาบวยมาตอนเริ่มเพื่อน หลังคนเราเออเกิดปัญญาคนจนเด้อกว่าเด้อ
ตามดากันเลยเป้
เออ
ตามดากันเลยเป้เอ้ย
ตัวละสมละจาโกละปาละกลมบวยจาโลตะเอกอันโก เออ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 ปะ
อะไรเนี่ย
กลมกลมบนบุบนบุ
ตา
เออแต่ย่องตาไม่ย่องไม่ยับจุดตรงไหนเด่น
ฮะ
กราบ
เออสาธุเด้อคุณความความดี ทำจะเป็น จงรักษาก่อนเจ้าตลอดปลอดภัยเด้อ คือพนาก่อนระบือลือตา เออ ก่อนก่อนก่อนจากวันจากก่อนคนเด้อก่อน
เออ
เออละ
เรียน เรียนภาษาอะไร
ก่อนเจ้าเด้อ หลักสมบัติชาบนาก่อนออกเจ้าก็เป็นบุญเสียลาง
อืม อืม
ไปวันดูเป็นบุญเสียลางเดี๋ยวมันจะมาได้
นี่มันกวนอย่างนั้น
เอาไม่หายล่ะ ครับผมครับก็อันนี้ก็คือเป็นการ อ่ามาขอขมานะครับ แล้วก็ขอพรนะครับจาก
เดือนก็ลองไปดูเรา
แม่จากพ่อนะครับ วันนี้ก็เป็นวันสำคัญเนาะจริงๆแล้วก็ นะครับ ก็จะเยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่าวันนี้มากลางวัน ทุกปีก็จะมีทั้งควานไม้ แล้วก็ แม่นุชควานเล็ก นะครับ แม่พานะครับที่มา แล้วก็ลูกหลานอีกหลายหลายคนนะครับ แต่ปีนี้นะครับก็มันเป็นช่วงที่ กลางวันเนาะมันเป็นช่วงกลางวันก็เลย
ระบาย
ก็เลยเหลือน้อยหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่น้อยก็มากด้วยคุณภาพ <laughs> ครับนี่เลยครับ เราก็จะทำทุกปีนะครับ จะเป็นวันแม่วันพ่อหรือวันไหนๆนะครับ ก็ยัง มีตลอดนะครับทำตลอด
จากสมบัติก่อนเจ้าควรเถอะ
นะครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้ทำก็รีบไปทำเด้อนะครับ เดือนนี้ทำได้ทั้งเดือนนะครับ หรือว่าทำได้ตลอดแหละครับ
คุณ
เพราะว่า
เจ้า
พ่อแม่ก็คือพระพระอรหันต์
เราดอน้ำเด้อ
ของลูกนะครับ ของลูกๆหลานๆนะครับ
อันจะเป็น
คือพระในบ้านเนาะ
เออ
นะครับ ถ้ามีโอกาสก็ทำเนาะ
ละ
มีโอกาสก็ทำ ขอพรจากท่านนะครับ เพราะว่าพรที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดก็คือพรของพระอรหันต์นี่แหละ
เออจะเป็น
อืม
งานเด้อ
นะครับ
ติดสบาย
ตั้งแต่เปิดสนามมายังไม่เคยชนะเขาสักทีเลยใช่ไหมโนต ตอนนี้ก็สู้เนาะ ลุงเล่นมาก่อนลุงไม่เคยแพ้นะขนาด ไก่ลุงนี่ไม่เคยแพ้ใครเลยนะ ก็ไงไม่เคยชนะใครเนี่ยยังสู้ได้แต่ลุงเนี่ยลุง แขวนรวมแล้ว
ผมยังไม่ได้เลี้ยงไปตีเลยไม่มีเวลา
ครับก็นี่นะครับ คุณแม่ก็แปดสิบคุณพ่อก็แปดสิบกว่านะครับ แปดสิบกว่า นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ลูกหลานก็มาขอศีลขอพรนะครับ มาขอขมานะครับขอขมา เพราะว่าพ่อแม่เป็นผู้ที่ดูแลเลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เล็กเนาะ นะครับในหลายๆด้านนะครับ จะเป็นเด็กยิ่งเด็กคนสมัยก่อนนะครับลำบากนะครับการเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนี่โอ้ย คลอดลูกแต่ละทีนี่โอ้ยลำบากมากครับถ้าเป็นคนเมื่อก่อนนี่ลำบากจริงๆ เพราะว่าไม่ได้ใช้ยา นะครับแบบแผนโบราณแบบแผนโบราณนะครับก็ส่วนมากก็จะ เอาไฟมาแล้วก็ใส่เตาแล้วก็นอนฝิงนะครับ
ก้มลงเจ็บลงละเออ
คนสมัยก่อน ถ้าเป็นคนสมัยปัจจุบันนี้มันก็อีกแบบหนึ่ง เพราะว่าสมัยทุกวันนี้เขาไม่ได้ไปอยู่ไฟเหมือนคนโบราณแต่ก่อนเนาะ
เออนั่นอย่างนั้นแหละเต้
เมื่อหกสิบกว่าปีที่แล้วมาเนี่ยโอ้ไม่ธรรมดา ขนาดผมนี่ สามสี่สิบปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยโอ้ย เวลาจะเอามาเผาถ่านมันต้องเลือกไม้ด้วยนะครับเพราะว่าบางไม้ถ้าเป็นไม้ไม้ยางนาพวกนี้มันมาทำไม่ได้มาฝิงไฟไม่ได้มันจะทำให้ อ่าขี้เถ้า มีขี้เถ้าแล้วจะทำให้คันนะครับมันก็ไม่ได้อีก มันต้องเลือกไม้ เป็นพวกไม้ต้นว่านะครับพวกเนี้ย เอามาแล้วก็มา มาทำเป็นฐานแล้วก็ พอ แฟนอุ้มท้องเนี่ยครับแม่บ้านอุ้มท้องนี่พ่อบ้านนี่ก็ต้องหาฟืนหาไฟไว้รอเลยสมัยก่อนเนาะ ไปไปแบกมาเพราะว่าสมัยก่อนรถเข็นรถไสนี่ยังไม่มีนะครับ
อย่าดื้อเด้อก่อนแล้ว
ถือว่าไม่ธรรมดาเลยลำบากมากถ้าเปรียบเทียบกับคนสมัยทุกวันนี้มันโอ้ ห่างกันเยอะอยู่ความเจริญเนาะมันแตกต่างกันไปหมดนะครับ
พูดกับผู้ใหญ่ก็
นี่นะครับ วันนี้เราเล่าให้ฟังนิดหน่อยเนาะ เพราะว่าตอนผมโตพอสมควรแล้วสมัยนั้นโรงสียังไม่มีนะครับโรงสียังไม่มีเลยไม่มีโรงสี เนี่ยมือด้านหมดเพราะว่าเราต้อง อ่า ตำข้าวนะครับตำข้าวซ่อมมือตำข้าวซ่อมมือ ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเหนื่อย นะครับถ้าเปรียบเทียบกันแล้วมันก็กับสมัยทุกวันนี้มันก็โอ้ แตกต่างกันมากนะครับ ครับผมยังไงก็ อ่าจะขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์นะครับ กดให้กำลังใจช่องช้างแห่งานทีมงานหนุ่มเสกนะครับ แล้วก็ อ่า นะครับ ก็ขอพรศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ณอาณาจักรบริเวณแห่งนี้ทั้ง สิบหก ชั้นฟ้าทั้ง สิบห้า ชั้นดิน ทั้ง สิบสี่ ชั้นบาดาลนะครับ บารมีพระครูประกรรมองค์เทพผู้ดูแลพญาคชสารนะครับ จงมาอำนวยอวยชัยมาอำนวยอวยพรนะครับนี่ให้คุณแม่ ให้คุณพ่อนะครับ มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ขอให้มีความสุขกายสบายใจนะครับ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง หวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดนะครับ ขอให้ได้ดังใจปรารถนา การงานก็ขอให้ก้าวหน้า การค้าก็ขอให้ก้าวไกลนะครับ จะเดินทางไปหนตำบลใดก็ขอให้ได้รับความสะดวกสบายตลอดทุกเส้นทางนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ โอ้ยเปลือกเอ้ยแม่นบึ้นนะตอนนี้